นะครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนั่นเองนะครับ ก็อยู่ในรายการอีกแล้วได้เช่นเคยนั่นเอง ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ เป็น เป็นเดือนอ่ะเออนะครับ ก็คือ ปัญหาเรื่องเน็ตบ้างนะครับ ก็ กับเรื่อง ติดแข่งกีฬานิดนึงนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวเกม Modren Strike นั่นเองนะครับ เกมมาใหม่ ใน Play Store เลยก็ถือว่ามาไม่ใหม่แล้วแหละ เออ ก็เออก็ได้เล่นไปแล้วนั่นเอง ก็ขอเปิดกล่องก่อนเลยนะครับผม อ่า เดซี่โฟ Legendary นั่นเอง อ่ะ โอเค ปึ๊บ อ่า นะครับ เปิดต่อ เงินห้าร้อยเกาะหนึ่งวัน เงินห้าร้อยแล้วก็ ซี โฟ Legendary นั่นเอง ก็เกมนี้นะครับ ก็เป็นเกมแนว FPS นั่นเองนะครับ ก็ ใช้เป็น อะไรนะเขาเรียกว่า อืม Gmail ป่ะ เออ Gmail เล่นนั่นเอง ก็สามารถกดล็อกอินเฟซก็ได้นั่นเอง นะ นะ เออ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนะครับผม เออ ก็ตอนนี้ ไม่ได้ล็อกอินเลยทั้งนั้นนะครับ ดูทางด้านของปืนนั่นเองนะครับ ก็ มีให้ปลดล็อกนั่นเอง คือ ต้องเก็บอะ เออ นะครับ ในสีทองนั่นเอง ซึ่งไม่พอ นะครับ อ่ะ ก็ทางด้านปืนนั่นเอง ก็จะมีเป็น ปลดล็อกเป็นเวลเวลไปนั่นเอง ก็มีสามารถแต่งปืนได้นั่นเองนะครับ ก็ แต่งสีปืนก็กดตรงรูป ทาสีเลยนะครับ ก็ ใช้เป็นสี่สิบ ทองโกนั่นเอง อ่ะ ก็มีหลายสีให้เลือก ของแต่ละปืนนะครับ ก็มีพัฒนาลำกล้องอะไรประมาณนี้ นั่นเองนะครับ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ อ่า ก็ มีซื้อของอะไรมากมาย นะครับ ก็ อ่ะ เดี๋ยวมา ลองสักอันละกัน อ่ะ สมมติจะอัพ อ่ะ อัพดีไหมเอ่ย มีอะไรนะอัพแป๊บหนึ่ง <laughs> นะครับ ก็ไม่ค่อยมาแคสนานเลย ก็ น่าจะคิดคิดถึงกันดี นะครับ อ่ะ อัพเป็นเลเซอร์ อ๋อ นะครับ ค่อนข้างจะ ดูดีมีสไตล์ นั่นเอง อ่ะ นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนั่นเอง ก็ ถ้าเป็นแบบโหมดสุ่มก็สามารถกด Battle ไปเลย ถ้าอยากเลือกโหมดเองก็มา ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็อันนี้ต้องรอเวลสิบ เวลสิบเหมือนกัน นะครับ อ่ะ เล่นโหมด deathmatch แล้วกัน คือยิงกันมั่วนั่นเอง กด play เลย นะครับผม อ่านะครับก็อืมก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็ได้ ลงคลิปอืม บ่อยขึ้นแล้วแหละนะครับก็ แข่งบอลก็จบไปแล้วนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวปิดเทอมก็ต้องมีกีฬาสีอีกนะครับอืม เกมนี้ ไม่มีกระโดดนั่นเองนะครับมีแค่คุกเข่า เฮ้ยพูดอยู่อย่าพึ่งดิ ครับอ๋อ รู้เลยนะครับเน็ตแหลก <laughs> รู้เลยนะครับเน็ตแหลก นั่นเองก็มัน มีการปรับแบบยิงเองด้วยนะ ก็ถ้าโหลดมาใหม่มันก็จะปรับแบบยิงเอง นั่นเองก็ ควรปรับ แล้วแต่คนถนัดแล้วกันครับว่า จะกดยิงเองหรือ จะ กด หรือปล่อยเปิดอัตโนมัตินั่นเอง มีสองอย่าง ก็มี First Aid Kit ให้ด้วยนั่นเอง นะครับโอ้เล็งหัว เน็ตแหลกหรือเปล่า นะครับ อืม ก็ต้องดูกันอีกที ติดเลเซอร์ก็ดีนะครับก็ เล็งให้ได้ระยะไกล นั่นเอง ใช้สกราฟ นั่นเอง อ๋อ ใครยิงมานะครับเอ้ยโยนไปดิ เอาระเบิดไปกิน เสียงเพื่อนมาอยู่แถวนี้ ตาย นั่นเอง โอ้ย ก็สไนก็ต้องอัพก่อนนะ เพราะว่าไม่อยากเล่นมากเลยตอนนี้สไนเพราะมันจะ เบามาก เสียงมันใกล้มากเลยผมว่าอยู่ข้างบนนั่นแหละ โอ้โหนั่นเลย อ่ะตายแล้ว แล้วจะโยนทำไม ผมที่ปวดหัวเลยนะครับอ่ะ อ่ะไปตันไปกันต่อ นั่นเอง อยู่กันไหมเอ่ย จริงด้วย จริงด้วยนั่นเอง แอบลอยชาวบ้าน นะครับขอปืนด้วยนั่นเอง นะรีโหลดให้เต็มด้วย เดี๋ยวเขาจะวิ่งขึ้นไปข้างบนแค่เหมือนเดิมนะครับไป สายร้อย สายร้อย อ่ะได้คิว นะครับอ่ะเขาได้คิวนะเราไม่ได้คิว <laughs> นะครับอย่าคิดผิด ไปกันต่อนั่นเองนะครับถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยคลิปนี้นะครับอืม ยิงหัวครับยิงหัว รู้สึก มีใครอยู่ตรงนี้ ได้คิวด้วยเหมือนกันนะครับ ก็อืมก็เกมอาจจะแบบออกบั๊กๆหน่อยนะครับแต่ก็พอมันอยู่นะเกมนี้ อ่าก็แนะนำให้โหลดกันมาเล่นเลยนั่นเองนะครับตัวผม ยิงหน่อยขอยิงหน่อย แต่ผมไม่ค่อยชอบตรงมันไม่มีกระโดด อ่านิดหนึ่งนั่นเอง อ่ะก็ อี เอฟ พี ก็ค่อนข้างจะได้เยอะนั่นเอง นะครับก็เดี๋ยว เรามาดู กันทางด้าน setting นั่นเอง นะครับ setting ก็จะมีกราฟิกนะครับ คือของมันปรับโลให้เองอะ ปรับไม่ได้ด้วย นะครับ หรือคนอื่นมันจะเป็นโลหรือเปล่า ต้องดูกันอีกทีนะครับหรือของผมมันปรับไม่ได้ หรือยังไงนี่ครับก็มันจะมีเออไม่ใช่ฝั่งนี้ acceleration มันคือ คืออะไรไม่รู้ นะครับไอออโต้ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม แต่รู้อย่างเดียวเนี่ย auto shot นะครับ อ่า ก็อันนี้ก็น่าเป็นความไวนะครับอืม อืมก็ต้องรู้ๆกันอยู่แล้วนั่นเอง ก็ไม่สอนละกันไอ้ตั้งค่าเนี่ยเออ ผมก็ไก่กา ไก่กาเกมมิ่งนะครับก็แอดกันมาได้นั่นเองไม่กัด นะครับก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับใน วันนี้อ่ะก็อาจจะลงพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นั่นเอง นะครับก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเสียงเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย